ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าในไลฟ์นี้นะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญพิเศษของ เอฟ ซี ในช่วงวันหยุดในช่วงนี้แม้เป็นเวลาพักผ่อนของ เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี ก็ยังเข้ามารับชม ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆจาก การเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และขอขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับนะครับสิ่งที่เป็นมงคล ในการเข้ามารับชมนะครับนี่คือพระเครื่องรายการสำคัญนะครับที่ผมได้ รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเป็นพระเครื่อง ของ เขมรหรือประเทศกัมพูชาหรือ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ แคนโบเดียนะครับ นั่นคือพระอุปคุตเขมรนะครับ ซึ่งเป็นพระอุปคุตที่ประทับนั่ง มีลักษณะคล้ายๆหัตถ์ขวาของท่านนั้นเหมือนถือดอกบัวนะครับ หรืออะไรนะครับ อย่างสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีลักษณะเป็นอุณารมหรือก้นหอยกระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็น เวลาก้นหอยอยู่ในวัตถุมงคลใดก็ถือว่าจะทำให้เกิดความเข้มขลังและความเป็นมงคลมากๆนะครับ พระอุปคุตนี้เชื่อว่าป้องกันถึงชั่วร้ายและอวยพรนะครับ ให้เกิดสิ่งดีๆนะครับ พระอุปคุตองค์นี้มีลักษณะเป็นเหมือน โลหะผสมนวโลหะนะครับ แต่ก็เหมือนทองเหลืองเป็นหลักนะครับอุณาโลม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตรงกลางนะครับ ด้านหลัง เก้า อุณาโลม เก้า นะครับ ด้านหน้านะครับ อุณาโลมประมาณ สี่ นะครับ แล้วพระอุปคุตนั้นประทับอยู่บนซุ้มตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ แล้วผมพลิกไปชมด้านหลัง เอฟ ซี จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ สวยชัดมากๆในรายละเอียด ขอบคุณการเข้ามารับชมและฝากช่วยแชร์ต่อให้เห็น พระเครื่องสำคัญของเราด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุข ความสำเร็จและสมหวังในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ